ปุ๋ยตราห้าดาวแดง ปุ๋ยดีคุณภาพสูง ใช้แล้วข้าวงาม รวงใหญ่ เม็ดโตๆ อีหลีเด้
พ่อลีว่าปลากินเบ็ดครับ เบ็ดเปล่าว่าซั่น แล่นวืดๆ เลย ปลาหยังครับกิน โอ้ ปลาจอกครับ โอ้โห กินเบ็ดเปล่าครับ
เบ็ดเปล่า เบ็ดบ่มีเหยื่อตัวนี้ ห้วย มันคือบ่ว่า มันบ่มักเสียบบ่
ห้วย ผมจะเสียบซั่น ปล่อยมันเปล่าไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับ โอ้ หาที่ได้บ่ยากครับ บ่ต้องใส่เหยื่อก็ได้ครับ
เป็นจังซั่น เบ็ดเส้นมัน มันก็มันอีหลีตัวนี้ ลองเก่ง เก่งอีหลีคือเก่าตัวนี้
แล้วสิครึ่งละ นี่ว่าน ได้แล้วครับ พ่อลีเฮาครับ บ่ทันได้เสียบเหยื่อครับ มาขึงเบ็ดไว้ซื่อครับ กินแล้วครับ กินเบ็ดเปล่า เพิ่นความสิเสียบเหยื่อว่าหั่น เนี่ย ใส่สองกว่าเกือบสามครับ ใส่งามๆ เลยครับ
ปูมาเสียบมันสิบ่ผ่านบ่วะ
มันกินปูอยู่บ่ปลาจอก
ลื่น ไปกินปลาจอกกับเครื่องปู
เสียบไว้คือบ่เห็นได้เคีย
หาปูเสียบไปเว้นอยู่ เสียบไปถิ่มไปยามมื้อเช้า
เบ็ดใหญ่เลยบ่
เสียบแม่นเบิดไปใหญ่รถ
หมานครับ เฮาไปกวนเหยื่อมามื้อนี้ครับ เฮาว่าสิมาเสียบมื้อวาน เพิ่นมาขึงเบ็ดเปล่าไว้ครับ สงสัยเพิ่นเห็นเบ็ดเปล่าเพิ่นสิคิดว่าเป็นเหยื่อครับ
กินกินซะแหม
ปลาตะเพียนมักกินเนาะ เบ็ดเปล่าเนาะ
บ่เพียนแล้ว
เฮ้ย พ่อลียกเบิ่งแหน่
สอดเขาเงียบ เดี๋ยว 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 เอาไปออกก่อน เอา
ออกได้บ่ล่ะ
ไปทางนี้นะ แก้เงี้ยน่ะ แก้เงี้ยนั่นก่อน
ยกเบิ่งนะครับ พอดี โอ้ย ใส่สองเกือบสามครับ ปลาจอกครับ หมานครับ บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ครับ